ดูมีเล็งๆอะไรไว้บ้างไหมคะ
อ่าก็จะมีหมอนครับแล้วก็
หมอนเหรอ
หมอน
<laughs>
มีมีมีจะ
หมอนคู่หรือเปล่า
ถ้า ถ้าถ้าซื้อ <laughs> ถ้าซื้อไปให้น่าจะซื้อจานไปให้ครับผม
เออทำไมอะทำไมลูก
ทำไมถึงเป็นจานคะ
อ่า อะไรนะครับ
ทำไมต้องเป็นจาน
ผมไม่มีมุกใดๆนะ
แค่เขาชอบจาน
พี่พี่เขาชอบจานหรือว่ายัง
อ่าครับผม
พี่เขาชอบจาน
ใช่ใช่ครับลายน่ารักน่ารักครับ
อ่า อ่า
อ๋อแสดงว่าดูไว้ให้แล้วด้วยใช่ไหมคะของขวัญวันนี้
ครับผมใช่ครับ
อ่าน้องนนท์น้องนนท์เมื่อวานแม่แอฟให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมีโอกาสได้เข้าไปชมด้วยเนาะ
ครับผม
ไง
<laughs>
เห็นเขามาชมไลฟ์สด
มีคนเห็นนะ
เออ
โป๊ะ
มีคนเห็น
โป๊ะนะโป๊ะนะ
มีคนเห็นนะ
โป๊ะเลย
เออ
เราดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะนนท์
ครับผม อะไรนะครับ
ดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะตั้งแต่
รู้รู้ตั้งแต่แรกไหม
หมายถึงว่าดูกด
ดู
อ๋อ
ดู
ดูไลฟ์สดอะค่ะ
อ๋อเราเราเข้าไปดูตอนกลางๆแล้วครับแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปดูตั้งแต่แรกใหม่
อ๋อ
อ่า
ครับผม
อ๋อ
ตอนดูแล้วหน้าเป็นยังไงคะยิ้มแบบฟินไหม
ก็นิดนิดนึงครับนิดนึง
เออ
อันนี้อันนี้คือเราตั้งใจ <laughs> อันนี้คือเราตั้งใจอยากดูไลฟ์สดเลยใช่ไหมฟังแบบ
ยิ้มอย่างนี้แหละครับผม
real time เลยใช่ไหมคะ
คือคือสุดท้ายแล้วเรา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 มีคุยกันก่อนไปนะแต่แต่สุดท้ายเราเราก็ไม่ได้ดูรายละเอียดหรอกว่าว่า
อืม
อืม
จริง ๆ แล้วทุกคำพูดของของพี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อืม
เราก็คือเรามันมันไม่ควรจะมีสคริปต์เนาะอะไรแบบเนี้ย
อ
อืม
เออเราก็แต่เราแค่อยากเข้าไปดูเฉยๆแล้วก็อยากอยากรู้ว่าเอออ่าพี่พี่เขาตอบยังไงบ้างอะไร
ืม
อืม
เงี้ยครับ
อืม
อืม
เผลอเผลอยิ้มไปกี่ที
อะไรนะครับ
เฮ้ย
เผลอยิ้มไปกี่ที
เฮ้ยไปกี่ที
อ๋อตลอดคลิปครับผม
เออ
อ้าวกดดูดูกดดูกี่รอบค่ะนอนนอนดูกี่รอบ
โอ้รอบเดียวก็พอแล้ว
ดู <laughs>
จริงๆก่อนที่เราจะเข้าไปดูหรือว่าจะรู้ว่าพี่แอฟจะสัมเราตื่นเต้นไหมว่าเขาจะตอบว่าอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่พี่แอฟเวลาเขาจะตอบอะไรเขาเขาค่อนข้างเอ่อ
เออ เออ
เขาค่อนข้างเก่งในในในการ
ค่ะ
อืม
ตอบสัมภาษณ์อยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ห่วงเลยโอ้ยประสบการณ์พี่เขาเยอะกว่าผมอีก
เออ เอออย่างมีช่วงหนึ่งที่พี่แอฟเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่หนูบอกว่าเรื่องติด
แล้ว
ติดจรวด
จรวดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็แอบกรี๊ดเหมือนกัน
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกถ้าถ้าพี่ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมก็พูดไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาหรอกว่าผมจะพูดอะไรยังไงครับผม
อ่า เออเออหลังไมค์หลังจากวันนั้นที่น้องนนท์พูดคำว่าติดจรวดไปพี่แอฟเขามาแซวอะไรหลังกัน
แล้วแล้ว
เขาก็ไม่ได้แซวก็ไม่ได้แซวครับ
เออเออ
แล้วแล้วมีคำพูดไหนของพี่แอฟเมื่อวานที่มันทำให้เรากรี๊ดเหมือนแอฟบ้าง
ผมคือ กรี๊ดเหรอครับ
ที่ฟังแล้วแบบแอบกรี๊ดในใจยิ้ม
เออฟังแล้วแบบยิ้มหน้าบานอะไรอย่างงี้
เออผมว่าไม่ไม่ไม่นะครับเพราะว่าพี่พี่เขาตอบค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นคือเหมือนกับพอหมายถึงชีวิตเรานะทั้งทั้งสองคนก็จะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งทั้งคู่นะครับมันจะ
เออ เออ อืม
กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนเนี่ยอย่างอย่างที่ที่พี่เขาบอกเลย มันอาจจะต้องใช้ใช้เวลาสักนิดนึง
ใช้เวลา
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องอ่าคิดให้รอบคอบเยอะๆนะครับ
อืม เรื่องเรื่องถอดเสื้อเขินไหมเรื่องถอดเสื้อ
เขินนิดหน่อยครับเขินนิดหน่อยเขินนิดหน่อย
เออ
ก็ครับผม ย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ตัวเองไหม มีมีบ้างมีบ้างครับเพราะว่ากลัวว่าเอ๊ะเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีบ้าง
เออ
อืม
แต่เรื่องติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะ แต่ว่าจะจะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ
แต่แต่แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธ
เออ เขาบอกรอเวลาที่เหมาะสม
รอเวลาที่เหมาะสม
เหมาะสม
หรือมันมีอะไรไวกว่าจรวดไหมครับ
อะไรนะครับ ไม่รู้แล้วครับ
แล้วเราพูดถึงความสัมพันธ์จนถึงตอนเนี้ยค่ะ
เออ
ครับ
เราแบบรู้สึกว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจากวันที่ตัดสินใจคุยก่อนคบกัน
เอ่อ ก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเป็นปีกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
จนปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งเพิ่งจะอย่างที่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงคือคือผมคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่า
อืม
เอ่อความสัมพันธ์คนเราอ่ะมันมันมันไม่ว่าจะยุคไหนอะครับถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องเป็น
อืม
มันก็ต้องใช้เวลา
อืม
แต่ว่าเราก็รอได้ใช่ไหมคะ
นะครับผม ผมอะรอได้
อืม
อ่า
แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
อ่า แล้วเราจะเร่งยังไงคะเราจะเร่งเราจะเร่งฝีพายยังไงคะ
อะไรนะครับ
จะเร่งฝีพายยังไงถ้าเกิดไม่อยากให้พี่เขารอนาน
โอ้มันตอบยากอะพี่
อ๋อ
<laughs> มันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่เราต้องมันต้องให้ให้ให้ชัวร์จริงๆครับผม
อ๋อ จ้ะเออ
แสดงว่าเรามีแผนในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้
อืม
ภายในใจอย่างเช่น
แผนในใจแบบอยากจะ
แต่ขอ
เป๊ะเลยอยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือเปล่า
โอ้เป๊ะเป๊ะอาจจะ
อืม
ไม่ไม่มีเป๊ะหรอกครับพี่มันต้องยืดหยุ่นเนาะเรื่องพวกนี้
เออ
แต่ว่าไม่นานเกินรอ
เอ่อ ไม่นานเกินรอเหรอเออก็ต้องแล้วแต่พี่เขาครับแล้วแต่พี่เขา
อย่างอย่างการเข้าไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการของเรา
ครับ
เออ
ก็ครับผมก็
ค่อยๆซึม
หยดหยดลงทุกๆวัน
อ๋อ
เออค่อยๆซึม
เออคนคนตอนเนี้ยทุกคนอ่ะเฝ้ารอว่าเวลาลงรูปกันแล้วเราสองคนจะเม้นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
จะคอมเมนต์อะไรกัน
ครับผมก็
เออ
ก็ เท่าเท่าที่เราคิดออกแล้วกันคือเราก็ไม่ได้อยากไป
เออ
คือบางทีผมก็กลัวนะครับกลัวกลัวในแง่ที่ว่า
จ้ะ
ไม่รู้ทำไปเยอะๆแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่เท่าที่โอเคแล้วกัน
เออ อ่า
แสดงว่าเราเรายังมีความ
แสดง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหมดแล้วเหรอ
เกรงใจ พี่แอฟอยู่
แน่นอนครับแน่นอนครับคือต่อให้ต่อให้วันหนึ่งจะคบกันเป็นแฟนแต่งงานกันไปแล้วสุดท้ายผมว่ามันก็ต้องยังมีความเกรงใจอะไรกันบางอย่างอยู่
แมวแมวแมว
อ่ะอย่างอย่างรูปอย่างรูปถอดเสื้อที่แบบโดนแซวเป็นยังไงบ้าง
เออ
คิดยังไงบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวจะไม่ค่อยถอดแล้วนะครับ
อ่าถอดได้ค่ะถอดได้
พี่เขาบอกว่าถอดได้นะบอกว่าแบบ
อะไรนะ อะไรนะครับ
แม่บอกถอดได้
แล้วแต่น้องนนท์เลยพี่แอฟบอก
อ๋อแล้วแต่ผมครับครับครับก็ก็แต่แต่จะเบาเบาลงแต่จะเบาลง
อืม
นนท์อย่างการไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะเออขอแซวไหม
ไม่แต่เราไม่เป็นห่วง
โอ้ทุกคนทุกคนน่ารักมากครับ
ขออีกเรื่อง
รอตั้ง
แล้วก็
คำถามเดียวนะคะ
นาน
เหมือนเพื่อนๆของพี่แอฟเขาจะแซวพี่แอฟไปแล้วแหละ
ไม่งานรอนั่งแล้ว รอรอนาน
เวลาเวลาเจอผมก็จะเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอกับผมเป็นครั้งแรกนะครับก็จะก็อาจจะยังไม่ได้สามารถพูดแบบโอ้โหอะไรได้ได้ทุกอย่างแต่ว่าเรารู้สึกว่าพี่ๆเขาอ่าน่ารักมากๆครับ
อืม
ตอนเนี้ยคู่เราเวลาทำอะไรก็จะโดนจับตามองเป็นพิเศษเลยค่ะทำให้เราเกร็งหรือทำให้เราแบบว่าต้องระวังอะไรมากเป็นพิเศษเลยไหมคะตอนนี้
ครับ เอ่อส่วนตัวผมไม่ได้ระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกเราเราเรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดจะ ไม่ไม่ไม่ได้คิดจะสร้างสร้างสร้างกระแสเพื่ออะไรเพราะเพราะถ้าเกิดอยากจะสร้างกระแสจริงๆผมรอให้ละครออนจบก่อนก็ได้อะไรเงี้ยมันใช่ครับ
ก็คือทุกอย่างทำตามความรู้สึก
ครับผม
มาจากใจล้วนๆเนาะ
ใจล้วนๆครับผม
เราเราได้เราได้เช็ค feedback
เข้าข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวมีคอนเทนต์นิดนึง
ขออีกคำถามเดียวขออีกคำถามเดียวตัวเองตัวเองขอคำถามเดียว
อ่ะขอคำถาม
ครับครับ
รู้สึกว่าตัวเองข้างรักขึ้นไหม
สุดท้ายครับ
เอ่อ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอคำถามเดียวตัวเองนนนนจ๋าได้ได้ได้เช็ค
ครับ
feedback ไหมหลังจากที่ต่างคนต่างเปิดตัวกันนั่นแหละนะอ่ะได้เช็ค
ครับผม
feedback ไหมว่าแบบมีคนเชียร์คนไม่เห็นด้วยคนสนับสนุนคน support ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อจริงๆไม่ได้ตั้งใจเช็คครับแต่ก็มีให้เห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ที่ที่เราจะโฟกัสก็คือคนรอบข้างคนในชีวิตจริงๆเรามากกว่าครับผมอย่างเช่นเพื่อนพี่เขาหรือว่าคนเอ่อเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แสดงว่า
เดี๋ยวขอพาน้องเข้าข้างในแป๊บนึงนะคะ
มันรีบอะไร
เดี๋ยวต้อง
มีคอนเทนต์ข้างในต่อ
อ๋อเหรอ
ต้อง insert แล้วก็ถ่ายรูปก่อนเนาะ
อ๋อโอเค อ่า insert insert โอเคขอบคุณค่ะ
อ่า insert เลยนะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ